นักลงทุนกับนักเก็งกำไรต่างกันยังไง
และตอนนี้คุณกำลังเป็นแบบไหน
วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make A Wealth อยู่กับผม แน็กวรเมธจันเสน
และมายพันธิราวัฒนอุดมสุขค่ะ อย่างที่ได้กล่าวเป็นในตอนต้นเนาะว่าการลงทุนกับการเก็งกำไรเนี่ยมันต่างกันยังไง จริงๆแล้วเอ่อมีคนเคยสงสัยไหมคะว่าการที่เราซื้อหุ้นหรือซื้อคริปโตเนี่ยตอนที่ช่วงที่มันคิดว่าจะถือให้มันยาวไปเนาะแต่ว่าพอเห็นว่าราคามันกลับมาขึ้นนิดนึงเนี่ย
ครับไม่
อุ๊ยเราขายดีกว่าเพราะว่าเราได้กำไรแล้ว
ใช่ ทนเขียวไม่ไหว
อ่า ทนไม่ไหวละอันเนี้ยก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วการลงทุนกับการเก็งกำไรเนี่ยมันต่างกันยังไงแน็กพอมีแบบคำสั้นๆที่แบบอธิบายให้คนดูตอนเนี้ยเข้าใจง่ายๆไหมคะ
ถ้าเอาสั้นนะสองบรรทัดเลย
อ่า
การลงทุนคือการเน้นมูลค่าและต้องการถือระยะยาว
อืม
การเก็งกำไรต้องการราคาที่ผันผวน เก็งกำไรระยะสั้น
อืมจริงๆก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อในระยะสั้นซื้อขายซื้อขายเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการเก็งกำไรแต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อแล้วถือยาวๆเลยอาจจะเป็นการลงทุนถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ ลองนึกภาพดูก็ได้นะ เหมือนกับสมมุติเรากำลังสร้างถนนเส้นหนึ่งละกัน
อืม
นะครับ ที่โอเคถนนเดิมเนี่ยมีผู้ใช้งานเยอะมาก แต่เรารู้ว่าถ้าเราขุดอุโมงค์หรือว่าทำสะพานทางด่วนแบบนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยรถจะได้มาเพิ่มอีกเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงที่ก่อสร้างอยู่เนี่ยแน่นอนผ่านความยากลำบากต้องอดทน แต่ว่าระยะยาวถ้าทางด่วนเสร็จถ้าอุโมงค์เสร็จผ่านไปห้าปีสิบปีรถก็จะไม่ติดอ่าภาพการลงทุนเป็นแบบนั้นนะครับแต่ภาพการเก็งกำไรเนี่ยอาจจะเหมือนกับการที่เราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องยอมไปช่วงที่คนไม่ใช้ถนนเส้นนั้น
อืม ค่ะ
เพื่อให้เราเนี่ยไปเดินทางได้สะดวกนะครับอาจจะเป็นตอนดึกอาจจะเป็นตอนเช้าอะไรแบบนี้ก็จะใช้พลังงานเยอะกว่า
อืม
แต่ว่า ไอช่วงเวลาที่ช่วงเวลาที่เราไปถึงปลายทางเนี่ยอาจจะเร็วมากกว่าใช่ครับ
ค่ะ แสดงว่าอันเนี้ยหมายถึงว่าการลงทุนกับการเก็งกำไรเนี่ยถือว่ามีความหมายที่ต่างกันแหละถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามาลองทำ checklist กันก่อนดีไหมคะว่าตอนนี้เราเป็นนักลงทุนหรือเป็นนักเก็งกำไรเพื่อที่จะได้มารู้กันว่าเราจะได้มีปรับข้อดีข้อเสียของตัวเองยังไงถูกไหมคะ
ครับผม
ได้ค่ะถ้างั้นอันนี้มาถามแน็กดีกว่าว่าแน็กเป็นนักลงทุนหรือนักเก็งกำไร
เป็นนักลงทุนครับแต่เคยผ่านจุดที่เป็นนักเก็งกำไรมาก่อน
อ่า โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำ checklist ห้าข้อนะคะเผื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ่อ checklist ไปพร้อมๆกับเราเลยนะคะก็คือข้อหนึ่งนะคะเราซื้อสิ่งสิ่งนั้นเพราะว่าเราเชื่อในธุรกิจหรือว่าเรา ซื้อเพราะแค่มันราคาลง
อ่าใช่คือจริงๆอ่ะต้องบอกแบบนี้อันนี้ขอเสริมนิดนึงก็คือว่าบางครั้งเนี่ยครับเราเนี่ยอาจจะเป็นนักเก็งกำไรก็ได้หรือนักลงทุนก็ได้ตามจังหวะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเรารู้ว่าไอ้หุ้นตัวนั้นหรือว่า digital asset สกุลนั้นน่ะกำลังทำอะไรอยู่แล้วมีพื้นฐานที่ดีหรือเปล่าแล้วไอ้พื้นฐานตัวนั้นน่ะมันจะปรับตัวขึ้นในระยะไหนนะครับสมมุติว่ามีข่าวว่าหุ้นบริษัทนี้จะ
อืม
raise fund ในวันนี้จำนวนเงินเซอร์ไพรส์เลยอาจจะหนึ่งร้อยล้านอ่ะเรารู้แล้วว่ามีเงินไหลเข้ามาในบริษัทหนึ่งร้อยล้านถูกไหมฮะอันนั้นเราอาจจะเก็งกำไรก่อนได้ แต่ว่ากลับกันสมมุติว่าตัวบริษัทนี้เนี่ยกำลังทำนวัตกรรมนวัตกรรมหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนโลกได้เลยช่วยเหลือสังคมทั้งโลกเลย
อืม
แน่นอนว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่รายวันอยู่แล้ว มันอาจจะเป็นหลักห้าปีหรือหลักสิบปี
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอย่างแรกเลยที่ต้องรู้ก่อน
ค่ะงั้นมาสู่ข้อที่สองก็คือการลงทุนของเราเนี่ยมีแผนในระยะยาวไหมหรือว่าจริงๆแล้วไม่มีเลยก็แค่ซื้อซื้อขายขาย
อ่าครับ อ่าถูกต้องจริงๆก็ซื้อซื้อซื้อขายขายก็แน่นอนเก็งกำไรกัน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าอยากลงทุนจริงๆผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปดู cycle ก่อนนะ cycle ของแต่ละ asset เนาะว่าอ่าอย่างเช่นหุ้นเมกา cycle เป็นยังไงปกติขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลง ยี่สิบ ลง ยี่สิบห้า ถือว่าเยอะแล้ว แต่ digital asset บางทีขึ้น
อืม
หนึ่งพัน ลง สามสิบ ลง ห้าสิบ นี่ถือว่าปกติใช่ครับพอเรารู้ cycle ตรงนั้นเราก็จะมารู้แล้วว่า timing ที่เราควรลงทุนในแต่ละ asset เป็นยังไงเพื่อจัด asset allocation
อ่าโอเคถ้างั้นมาสู่ข้อที่สามนะคะก็คือเรามีการวิเคราะห์ข้อมูลตัวนั้นไหมหรือว่าเราแค่ฟังจากคนอื่นมา
อืมครับก็จริงๆฟังเราไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ต่อด้วยนะ
ก็ถือว่าให้มารู้กันแล้วกันว่าเราจะลงทุนหรือเราจะเก็งกำไร
<laughs> อ่าใช่อารมณ์เหมือนพวกเราเนี่ยเป็น Google Map นะครับแล้วก็เดินทางไปไหนเนี่ยก็อาจจะดูอีกทีหนึ่งหน้างาน
ในการ อ่าโอเคได้ค่ะงั้นเรามาต่อในข้อที่สี่นะคะก็คือเราเคยศึกษาความเสี่ยงหรือเปล่า
ใช่ อืมครับ
อย่างนี้อยากให้นักแนะนำนิดนึงว่าความเสี่ยงในที่เนี้ยหมายถึงว่าเสี่ยงยังไงอะคะ
จริงๆเนี่ยเวลาเรากางพอร์ตมานะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราควรดูก่อนว่าเสี่ยงสูงสุดเลยนะที่เรารับได้คืออะไรยกตัวอย่างเช่นอันนี้ล่าสุดอันนี้แชร์ส่วนตัวเลยผมเพิ่งไป อ่าปล่อยเช่าคอนโดเนาะนะครับความเสี่ยงสูงสุดที่คิดเลยนะคือไฟไหม้นะครับหรือไม่ก็อาจจะแผ่นดินไหวอะแต่ประเทศไทยมันไม่เคยมีแผ่นดินไหวถูกไหม
อืม ค่ะ
เราเนี่ยซื้อคอนโดเดือนธันวา เดือนมีนาแผ่นดินไหวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ผมเผื่อใจไปแล้ว
ค่ะ
นะครับพอๆกับพอๆกับไฟไหม้แล้วกันซึ่งอันเนี้ยเรายอมรับได้ไหมเรายอมรับได้พอถึงสถานการณ์จริงนะหลายคนตกใจกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ผมเผื่อใจมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไขตามสถานการณ์ไปซึ่งไอการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
asset ไหนเนี่ยควรจะต้องมีความคิดหรือว่ากรอบคิดเริ่มต้นจากแบบนี้ก่อนว่าเสี่ยงสูงสุดเราคืออะไรเราล้มบนฟูกไหมหรือเราเราล้มบนพื้นบางคนล้มบนพื้นไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องดูว่าอย่างนั้นเราอาจจะเทคความเสี่ยงลดลงหน่อยหนึ่งใช่
อืมได้ค่ะแล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายนะคะว่าในการลงทุนของเราเนี่ยเราใช้เงินเย็นหรือว่าเราใช้เงินที่เป็นเงินค่าใช้จ่ายในประจำวัน
ใช้เงินบาทได้ไหม
อ่าอาจจะหมายถึงใช้เงินบาทหรือว่าเงินหยวนก็ได้ค่ะ
<laughs> แซวเล่นนะครับก็จริงๆก็ใช้เงินที่ไม่ได้จะต้องรีบใช้จ่ายแล้วกันเนาะเพราะว่า
ก็คือเงินที่เราเก็บไว้สำหรับลงทุนโดยเฉพาะหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องอย่างที่เคยบอกไปทุก อี พี นะครับว่าแบ่งเงินลงทุนมานะครับอย่าเอาเงินใช้จ่ายประจำวันแล้วต้องถอนเข้าถอนออกอะไรแบบนี้นะครับไม่ค่อยดีเพราะว่าจะทำให้ mindset การลงทุนเราเนี่ยค่อนข้างเสียหายได้
ได้ค่ะแล้วก็หลังจากที่เราทำ checklist ครบทั้งห้าข้อนะคะเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนดูตอนนี้อาจจะ เริ่มคิดแล้วเฮ้ยเราน่าจะเป็นนักเก็งกำไรเอ้ยหรือว่าเราเป็นนักลงทุน
อ่า
อย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูข้อมูลกันดีกว่าค่ะว่าจริงๆตอนนี้สิ่งที่คุณคิดถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราเรามาแตกกันดูนะคะว่าการเก็งกำไรคืออะไรหรือว่าการลงทุนคืออะไรงั้นเรามาเริ่มจากที่การลงทุนก่อนดีกว่าค่ะแน็ก
ครับผม ครับผม
เอออยากรู้ว่าจริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยเรามีเป้าหมายหรือว่าจริงๆในพื้นฐานการตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะเรามี การ ลงทุนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การลงทุนเนี่ยครับอย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าคือเรื่องของมูลค่ากับระยะเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเป้าหมายหลักเราคืออะไร
อืม
เป้าหมายหลักเราคือต้องการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวนะครับสำหรับการลงทุนนะนะครับก็อาจจะต้องดูว่าไอ้
ค่ะ อืม
asset ที่เราลงทุนน่ะคืออะไรนะครับวิเคราะห์จากพื้นฐาน ซึ่งอย่างที่ผมบอกเลยว่าพื้นฐานเนี่ยกว่าจะผลิดอกออกผลนะครับต้องใช้เวลานะครับอาจจะ หนึ่ง ปีขึ้นไป หรืออาจจะ สาม ปี ห้า ปี ตาม cycle แต่ละ asset นะครับนอกจากนั้นเนี่ยระยะเวลาในการลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะต้องเผื่อใจหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือการบริหารความเสี่ยงให้เราเนี่ยครับสามารถอยู่รอดในตลาดลงทุนได้นานๆแล้วกัน
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเคยบอกไปแล้วเรื่องของ
อืม
compound effect นะนะครับว่ายิ่งมีโอกาสที่ไอตัวเลขทบต้นเนี่ยใช้ระยะเวลานานไปเรื่อยๆเนี่ยเงินต้นเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพอร์ตเราจะโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
และโตเป็นแบบ exponential ด้วยยิ่งนานยิ่งโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยมันมาจากความเสี่ยงที่เราบริหารนะครับซึ่งถ้าหากบางคนเนี่ยรับความเสี่ยงเยอะเกินไปจนสุดท้ายเนี่ยพอร์ตพังนะครับอาจจะลบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทนไม่ได้เลิกลงทุนดีกว่ากลับไปทำธุรกิจดีกว่า อันนี้เนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือดูเป้าหมายหลักดูระยะเวลาในการลงทุน
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือบริหารความเสี่ยงให้ดีด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเท่ากับว่าข้อดีของการลงทุนเนี่ยก็คือการที่เราจะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืน
ถูกต้องครับ
แล้วก็เราจะมีการลดความเสี่ยงจากการลงทุนในระยะสั้นถูกไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีแผนการวางเอ่อมีแผนการลงทุนในระยะยาว
อ่าใช่ ถูกต้องครับ ลองนึกภาพง่ายๆดูก็ได้นะครับ ว่าตั้งแต่ยุคโดนัลด์ทรัมป์เนาะ
อืม
ที่ขึ้นมานั่งตำแหน่งเนี่ยโหราคาหุ้นผันผวนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครอยากลงทุนเป็นรายเดือน
ใช่
รายเดือนนี่ยังจะติดลบบางเดือนลบบางเดือนบวกเยอะเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายวันเนี่ยผมเชื่อว่าเหนื่อยมากแน่ๆนะครับแต่กลับกันถ้าสมมติเรามองเป็นหลักรายปีนะครับอาจจะลงกลุ่มของหุ้น
ค่ะ
เอ ไอ ที่ช่วงนี้กำลังเริ่มเติบโตมานะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มของ
อืม
Bitcoin ก็ได้นะครับที่ค่อนข้างโตเยอะเลยอย่างเช่นกลุ่มของ Strategy นะครับหรือกลุ่มบริษัทต่างๆที่อยู่ใน Digital Asset นะครับซึ่งจะเห็นภาพเลยนะว่าระยะยาวจริงเนี่ยครับในหลัก ห้า เดือนในหลัก หนึ่ง ปีหรือมากกว่านั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับอย่าง
อืม
Bitcoin เนี่ยต่อให้หลายๆคนจะมองว่าติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์บางจังหวะนะครับแต่ว่าภาพรวมตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ สองพันสิบ เนี่ยที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาพชันมากๆนะครับแล้วก็
เรายังมีการทำ all time high ได้เรื่อย
ถูกต้องครับอย่างวันนี้ที่เราอัดก็ยังทำ all time high อยู่นะครับแต่ว่าวันที่ลงอาจจะอีกเรื่องนึง
ๆ
<laughs> แซวเล่นครับอืม
ค่ะงั้นเราเมื่อกี้เราบอกถึงข้อดีของการลงทุนไปแล้วมาถึงข้อเสียบ้างนะคะข้อเสียของการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนาน
ครับ ถูกต้อง
เพื่อที่จะได้รับการผลตอบแทนเหมือนที่นายยกตัวอย่างไปตอนแรกว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการทำถนนนานนิดนึง
ใช
ทำสะพานนานนิดนึงกว่าที่เราจะได้วิ่งรถแบบ
่ ถูกต้องครับ
flow flow
ใช่ครับ
ได้ค่ะค่ะแล้วก็หลังจากที่เรารู้ไปแล้วเนาะว่าการลงทุนคืออะไรมาในส่วนของการเก็งกำไรบ้าง
ครับผม
การเก็งกำไรเป็นยังไงบ้างคะแน็ก
จริงๆเก็งกำไรเนี่ยก็จะต่างกับการลงทุนหลักๆเลยเนี่ยคือถ้าเป็นภาษาที่นักลงทุนเข้าใจกันเนี่ยก็คือเป็นเทรดเดอร์เนาะนะครับเทรดเดอร์เนี่ยต้องเล่นกับความผันผวนนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องดูพื้นฐานมากก็ได้นะครับแต่ว่าดูจังหวะดูเทคนิคนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมตินะเรารู้ว่าหุ้นตัวนี้ดีมากๆเลยในระยะกลาง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าณวันนี้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นกำแพงภาษีทั่วโลกนะครับตลาดเทกันกระหน่ำเลยตกใจกันสุดๆนะครับจังหวะนั้นนะอาจจะเป็นจังหวะที่เหล่าเทรดเดอร์หรือว่านักเก็งกำไรเนี่ยเข้าไปเก็บของได้นะครับแล้วพอสถานการณ์คลี่คลายอาจจะใช้เวลา
อืม
หนึ่ง วัน อาจจะใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์นะครับแล้วค่อยขายทำกำไรออกไปนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะต้องโฟกัสมากๆแต่ข้อดีก็คือว่าใช้เวลาไม่นานในการทำกำไรนะครับจะต่างกันกับฝั่งของนักลงทุนที่เราเนี่ยเราศึกษาหนึ่งครั้งเลยแล้วเราซื้อเราอาจจะมาดูอีกทีหนึ่งไตรมาสหน้าเลยนะครับแต่ว่ากำไรวันนี้กับไตรมาสหน้าอาจจะไม่ได้เยอะแต่กลับกันนักเก็งกำไรเนี่ยครับคือซื้อวันนี้โฟกัสมากๆเลยตอนที่ยังเปิดออเดอร์อยู่นะครับและสุดท้ายเนี่ยพอปิดออเดอร์เย็นวันนั้นหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยก็คือจบแหละนะครับได้กำไรมาแล้วก็พอนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าต้องดูนะครับว่าความมั่งคั่งระยะยาวเราเนี่ยเติบโตหรือเปล่าคือไม่มีใครผิดเลยนะครับจะเป็นนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรก็ได้ขอแค่สุดท้ายปลายทางเนี่ยเงินในพอร์ตเราเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับหรือว่าอาจจะมองปีละครั้งสองปีครั้งก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเทรดชนะหรือเทรดน้อยจะเทรดมากขอแค่เป้าหมายก็คืออ่าถูกต้องใช่ครับ
อืม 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 มีกำไร ได้ค่ะ ถ้างั้นมาเดี๋ยวมาสรุปง่ายๆที่แน็กเล่าเมื่อกี้เอ่อที่เป็นข้อดีของการเก็งกำไรนะคะ ก็คือเรามีโอกาสในการทำกำไรได้เร็ว แล้วก็ค่อนข้างได้สามารถใช้ประโยชน์กับการที่ตลาดผันผวน
ใช่
สามารถเข้าๆออกๆซื้อทำให้เรามีกำไรได้มากกว่าการลงทุนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียด้วยนั่นก็คือมันอาจจะมีการผันผวนมากเกินไปทำให้
ใช่
มีความเสี่ยงสูงของด้านของราคาที่เราจะซื้อหรือขาย
ถูกต้องครับ
เราอาจจะไม่ได้กำไรจากการซื้อขายในรอบนี้อาจจะมีการซื้อช้าบ้างตกรถบ้างอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เราต้องใช้เวลาในการติดตามตลาดอย่างมากเลยเพราะว่ามันต้องค่อนข้างเรียลไทม์เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับอันนี้แชร์ในมุมมองของที่เคยเป็นเทรดเดอร์มาก่อนแล้วกันก็คือว่าอย่างเช่นตอนขับรถเนี่ยบางทีก็อันนี้ไม่ดีนะฮะก็คือแบบขับรถไปก็ต้องดูมือถือไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมเพราะว่าเราต้องใช้เวลาแบบค่อนข้างที่แบบต้องตอนนี้เท่านี้ตอนนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่แล้ว
เท่ากับว่าอันเนี้ยอาจจะต้องแบบ เออเป็นคนที่ค่อนข้างมีเวลาในการอาจจะต้องทำงานลงทุนโดยเฉพาะ
เป็นคนติดมือถือช่วงหนึ่งเลยใช่ครับคืออยู่ไม่สุขเลยนะครับก็คือแต่กลับกันนะถ้าเราสมมติเราเป็นนักลงทุนแบบเนี้ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับอาจจะทำงานประจำอาจจะทำธุรกิจนะครับแล้วก็ปล่อยให้พอร์ตมันวิ่งไปนะครับซึ่งการบ้านมันต่างกันเป้าหมายหลักมันต่างกันแล้วกันอยู่ที่ว่าใครถนัดแบบไหน
อืม
นะครับ
อืมเพราะว่าอย่างที่เราได้แจ้งไปเนาะว่าการลงทุนกับการเก็งกำไรไม่มีอันไหนถูกอันไหนผิดเนาะเกี่ยวกับการลงทุนเพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วย
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ อย่างที่ไมค์บอกไปนะครับว่าทั้งสองประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียเนาะทีเนี้ยมาชวนนักลงทุนฟังกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเล่าเรื่องนี้เนี่ยฝั่งไหนเป็นนักลงทุนฝั่งไหนเป็นนักเก็งกำไรนะครับโดยที่นาย
อืม ได้ค่ะ
A เนี่ยเริ่มต้น ดี ซี เอ ทุกเดือนเลยนะครับเก็บเงินเดือนละ ห้าพัน บาทเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
นะครับโดยการศึกษาหุ้นบางตัวนะครับแล้วก็ซื้อตัวนั้นแหละทุกๆเดือนเลยนะครับ
ค่ะ
แต่นาย B นะครับทำคล้ายกันเลยก็คือว่าอาจจะฟังกลุ่มโซเชียลแล้วก็ซื้อ ดี ซี เอ ทุกเดือนเหมือนกันในราคาเท่ากันเลย สุดท้ายปลายทางนะครับนาย A เนี่ยสามารถที่จะทำให้พอร์ตเติบโตได้ แต่นาย B เนี่ยแน่นอนว่าพอร์ตเนี่ยก็อาจจะติดลบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้จบสวยหรูทุกคนโดยที่หลักการหรือวิธีการเท่ากัน
ถ้างั้นเราให้นักลงทุนที่ดูตอนนี้มาทายกันก่อนว่านาย A หรือนาย B ใครที่เป็นนักลงทุนใครที่เป็นนักเก็งกำไร
ครับผม
คิดว่าตอนนี้คนที่ดูน่าจะแบบคิดตามแล้วว่าเฮ้ย A น่าจะลงทุน B เป็นเก็งกำไรหรือเปล่าถ้างั้นให้แน็กเฉลยดีกว่าค่ะว่า
อ่า ครับ
A หรือ B ใครเป็นนักลงทุนหรือใครเป็นนักเก็งกำไรคะ
จริงๆเป็นนักลงทุนทั้งคู่ครับใช่เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยใช้หลักการเดียวกันแล้วก็ใช้ระยะเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือว่านาย
อืม
B เนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษาให้ดีมากพอแล้วกันสำหรับตัวของหุ้นหรือว่า asset ที่ตนเองถืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขาดความมั่นใจก็ได้นะครับอย่างเช่นสมมติผมฟังไมค์มาวิดีจังผมซื้อตามผ่านไปหนึ่งปีราคาลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่ถือแล้วแต่กลับกันนะครับทุกๆหุ้นหรือว่าทุกๆ asset เนี่ยหลายๆตัวเลยนะครับการที่จะกลับมาถึงการที่จะเติบโตไปได้ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องผ่าน stress test ก่อนนะครับอย่างเช่นกลุ่มของหุ้น
อืม
Apple อะไรแบบนี้ก็ลบมาหมดแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าใน Bitcoin เองเนี่ยเห็นชัดเลยลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจเยอะๆแล้วกัน
งั้นวันนี้เรามาพูดถึงนักลงทุนหรือว่านักเก็งกำไรที่มีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จให้กับผู้ฟัง
ครับ
อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะวันนี้เรามาขยายกันมากขึ้นละกัน
อืม
งั้น Minus จะดูแลใน part ของคนที่เป็นนักลงทุนแล้วกันนะคะซึ่งคนแรกนะคะที่ประสบความสำเร็จแน่ๆและมีทุกคนรู้จักนะคะนั่นก็คือวอร์เรน
ครับ
บัฟเฟตต์นั่นเองค่ะซึ่งคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะเป็นนักลงทุนชาวอเมริกันนะคะที่บริหารบริษัท Berkshire Hathaway นะคะภายใต้การกำกับการบริหารของเขาเนี่ยมีผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในระยะยาวเลยทีเดียว ด้วยตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักลงทุนที่ลงทุนตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะอายุประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปี แล้วเขาใช้กลยุทธ์ที่ค่อนข้างดีนั่นก็คือ value investing แบบแท้จริงเลยนะคะนั่นคือการที่เน้นที่ธุรกิจดีราคาถูกแล้วก็ถือได้ในระยะยาวนั่นเองซึ่งตัวคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะคะสามารถเปลี่ยนเงินจากหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐเป็นประมาณ สองจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลยนะคะและในทางกลับกันนะคะก็คือเราจะมาพูดถึง วี ไอ ที่ลงทุนล้มเหลวกันบ้างนั่นคือคุณบิลแอคแมนนั่นเองจริงๆคุณบิลแอคแมนก็เป็นนักลงทุนชื่อดังเหมือนกันที่เขาเคยได้เคยทำความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะคะนั่นคือคุณบิลแอคแมนเนี่ยได้ไปลงทุนในบริษัทยาบริษัทหนึ่งซึ่งทำให้เขามีหุ้นร่วงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสูญเสียเงินไปกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยแล้วจริงๆคุณแอคแมนนะคะเขาก็คิดไว้แล้วแหละว่าการที่เขาไปลงทุนในบริษัทยาเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่โดดเด่นในอุตสาหกรรมยาเลยเขาคิดว่าเขาจะสามารถเอามากำหนดราคาได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนั่นเองทำให้เขาเกิดการสูญเสียในมูลค่าที่มากนั่นเองค่ะ
ครับผมแล้วถัดมาในฝั่งของเทรดเดอร์กันบ้างนะครับหลังจากที่รู้แล้วว่า วี ไอ จริงๆเนี่ยมีทั้งคนประสบความสำเร็จและคนล้มเหลวนะครับ ฝั่งของเทรดเดอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างของนักเก็งกำไรที่ประสบความสำเร็จกันก่อนนั่นก็คือคุณจอร์จโซลอสนั่นเองครับซึ่งคุณจอร์จโซลอสนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Quantum Fund นะครับแล้วก็เคยมีประสบการณ์การโจมตีค่าเงินปอนด์และค่าเงินบาทมาแล้วโดยค่าเงินปอนด์ตอนนั้นเนี่ยครับมีความเชื่อว่ารัฐบาลอังกฤษเนี่ยมีการผูกค่าเงินปอนด์ไว้ในระดับสูงเกินจริงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะครับทำให้คุณจอร์จโซลอสเนี่ยปลุกปั้นนะครับทำให้นักลงทุนแล้วก็นักเก็งกำไรเนี่ยเข้ามารุม short นะครับค่าเงินปอนด์ทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยอ่อนตัวลงนะครับและสุดท้ายเนี่ยการแทรกแซงของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยก็ไม่สามารถคงไว้ได้แล้วก็ทำให้คุณจอร์จโซลอสเองเนี่ยสามารถทำกำไรได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในวันเดียวเท่านั้นหรือเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Black Wednesday นั่นเองครับ และในส่วนการโจมตีค่าเงินบาทนะครับคุณจอร์จโซลอสก็เป็นอีกหนึ่งตัวตั้งตัวตีเลยที่ทำให้เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นโดยการโจมตีค่าเงินไทยนะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยเนี่ยได้มีการผูกค่าเงินบาทไว้กับค่าเงินดอลลาร์นะครับพอเห็นช่องโหว่นั้นเนี่ยคุณจอร์จโซลอสก็ไปกู้ยืมเงินไทยบาทเพื่อมาเทขายนะครับแล้วสุดท้ายรัฐบาลไทยก็ไม่สามารถตรึงราคาไว้ได้และก็ก่อให้เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นส่งผลกระทบไปทั่วเอเชียและคุณจอร์จโซลอสเนี่ยก็ทำกำไรมหาศาลนั่นเองครับ และในฝั่งของนักเก็งกำไรที่ล้มเหลวนะครับก็คือคุณวิกเตอร์นีเดอร์ฮอฟเฟอร์หรือว่าลูกศิษย์คุณจอร์จโซลอสนั่นเองครับซึ่งคุณวิกเตอร์นะครับด้วยความที่มีอาจารย์เป็นคุณจอร์จโซลอสเนี่ยก็ทำให้ความรู้ความสามารถในการเทรดหรือว่าการลงทุนเขาเนี่ยดีแน่นอนนะครับจนมีชื่อเสียงและก็สามารถก่อตั้งกองทุนของตนเองได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเกิดข้อผิดพลาดนั่นก็คือการใช้ leverage นะครับหรือว่าการวาง position ที่มันใหญ่มากเกินไปนะครับจนไม่สามารถจะควบคุมได้โดยผลตอบแทนที่เขาเคยทำได้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆในแต่ละปีนะครับในปี สองพันหนึ่งถึงสองพันห้า นะครับเขาสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยได้ปีละเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าจุดที่สำคัญก็คือว่าถัดมาในปี สองพันเจ็ด นะครับกองทุนที่ชื่อว่า Matador ของเขานะครับล่มสลายลงในเดือนกันยายนหลังจากที่มีวิกฤตซับไพรม์มาทำให้อัตราขาดทุนเขาเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการที่เขาเนี่ย ควบคุม position ไม่ดีนั่นเองครับ
หลังจากที่เราได้รู้จักกันไปแล้วทั้ง สี่ คนที่เราได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้นะคะงั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่า
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วทั้งการลงทุนและการเก็งกำไรเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงให้แน็กสรุปสั้นๆดีกว่า
ครับจริงๆเนี่ยสามข้อแล้วกันนะครับก็คือเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือต้องการเงินเร็วหรือว่าเป้าหมายเนี่ยต้องการให้เงินเติบโตนานนะครับและก็ยั่งยืนความเสี่ยงต่ำนะครับอย่างที่สองคือความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายคือเวลาที่ต้องการใช้เงินนะครับหรือว่า
อืม ค่ะ
time frame นั่นแหละในการลงทุนนะครับซึ่งสามอย่างนี้เนี่ยถ้าเราไปทำการบ้านดูตีโจทย์ดีๆก็จะรู้แล้วว่าจริงๆเราเนี่ยเป็นนักลงทุนหรือว่านักเก็งกำไรกันแน่นะครับซึ่งนักลงทุนก็จะมีหลักการในการลงทุนที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จแบบนึงนักเก็งกำไรก็จะมีหลักการหรือว่าแนวทางในการเก็งกำไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอีกแบบนึงนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปศึกษาเชิงลึกอีกทีนึง
ได้เลยค่ะจริงๆแล้วข้อสรุปสั้นๆง่ายๆของคลิปนี้เลยก็คือจริงๆแล้วการเก็งกำไรกับการลงทุนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนั่นเอง
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้มีอันไหนที่ถูกหรือผิดนะคะแต่ว่าทุกอันก็คือเป็นอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คน ได้มาเห็นคลิปของเรากันเยอะๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ หรือว่าจะถามได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ merkle dot capital ได้นั่นเองค่ะ และถ้าใครนะคะอยากติดตามเราเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Instagram YouTube Merkle Capital นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด merkle dot capital นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
คริปโตเคอร์เรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอดีต หรือผลการดำเนินงานในอดีต มิได้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือผลการดำเนินงานในอนาคต